อร่อยมากเมนูอะไรอ่ะโกโก้หรือว่ากาแฟดีนะ วันนี้พี่มีเมนูเครื่องดื่มชงอร่อยมาฝากเพื่อนๆค่ะ จะเป็นเมนูอะไรนั้นไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับวิและ YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟกันอีกแล้วนะคะ หลังบ้านชากาแฟก็เป็นช่องแบ่งปันสอนสูตรเครื่องดื่มต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปสร้างอาชีพให้กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้วิมีเมนูเครื่องดื่มยอดฮิตติดเทรนด์มาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ นั่นก็คือเมนูนมเหนียวเนสกาแฟเย็นนะคะ ก่อนจะไปรับชมวิธีทำวิฝากเพื่อนๆ กดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับวิด้วยนะคะ ไปดูอัตราส่วนผสมพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีผงเนสกาแฟเลสคัพ นมข้นจืด นมข้นหวาน นมสดรสจืด น้ำร้อน แก้ว 22 ออนซ์ ไปรับชมวิธีทำกันเลยค่ะ ผงกาแฟ 2 ช้อนชาพูนค่ะ น้ำร้อน 15 ml ค่ะ ใส่ลงไปในแก้วเลยนะคะ ครีมเทียม 3 ช้อนโต๊ะค่ะ นมข้นหวาน 60 ml ค่ะ ส่วนผสมก็จะละลายเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ ก็จะเนียนแบบนี้นะคะเพื่อนๆเหนียวๆแบบนี้นะคะ ตามด้วยนมข้นจืด 10 ml ค่ะ ใส่นมข้นจืดลงไป 10 ml ค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ หอมกาแฟมากเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ สูตรแก้วต่อแก้วค่ะ เราทำขายหน้าร้านได้เลยเมื่อลูกค้าสั่งนะคะ เนี่ยทำขึ้นมาได้เลยนะคะสำหรับแก้วต่อแก้วสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ นมสดรสจืดอัตราส่วน 100 ml ค่ะ เทนมสดรสจืด 100 ml ลงไปในแก้วที่มีน้ำแข็งเลยนะคะ เทนมเหนียวเนสกาแฟเราลงไปในแก้วเลยค่ะ หอมกาแฟมากเลยนะคะ สูตรนี้ถ้าเกิดว่า ลูกค้าชอบเข้มเพิ่มกาแฟเข้าไปได้เลยนะคะ
아무도 모르게 조심하는데
นมเหนียวเนสกาแฟนะคะทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยาก สูตรเข้มข้นค่ะ สูตรแก้วต่อแก้ว
시간이 길었었나 봐
สะดวกทำขายหน้าร้านเลยค่ะ มาแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมขายแล้วค่ะ เมนูนมเหนียวเนสกาแฟ หรือว่าเนสกาแฟนมเหนียวนั่นเองนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ทำได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะคะ เป็นสูตรชงแก้วต่อแก้วทำขายหน้าร้านสะดวกมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นสูตรที่อร่อยกลมกล่อมหอมกาแฟหอมนมค่ะ มาชิมความอร่อยกันเลยค่ะ ก่อนที่จะดื่มบอกลูกค้าด้วยนะคะ อย่าลืมคนนะคะ เพราะว่าข้างล่างเป็นแค่นมสดข้างบนจะมีความหวานความมัน อยู่ในนมเหนียวกาแฟเรานะคะ ต้องคนก่อนนะคะ มาชิมกันเลยค่ะ หอมกาแฟมากเลยค่ะเพื่อนๆ กลมกล่อมมากเลยนะคะ อร่อยเข้มข้น แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบรสชาติที่เข้ม เพื่อนๆสามารถเพิ่มผงกาแฟเข้าไปอีก1ช้อนชาได้เลยนะคะ รับรองลูกค้าติดใจแน่นอนค่ะ สูตรเนสกาแฟนมเหนียวนะคะ สูตรชงแก้วต่อแก้วสูตรทำง่ายขายดีค่ะ เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ วินำสูตรแล้วก็วิธีทำมาแบ่งปันเพื่อนๆ วิหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย
วิฝากเพื่อนๆ กดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้วิด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย